สวัสดีครับ พบกับผม เอสุโขทัยกับรายการ จิบกาแฟคุยดาบนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็คงรู้จักกันดีนะครับ ในแวดวงนะครับ ก็เรียกสั้นๆว่าเอโขทัยนะครับ วันนี้วันที่10วันอาทิตย์ที่14ละ วันนี้ก็จะมีอุปสรรคนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนพอดีตื่นสายด้วย ก็อาศัยว่าฝนมันครึ้มก็เลยออกมา ทำรายการให้ชมข้างนอกได้นะครับ วันนี้วันสำคัญนะครับ ก็อย่าลืมไปเลือกตั้งกัน รักใครชอบใครก็ ไปกาเบอร์นั้นนะครับ บางคนบอกว่าเลือกไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงประเทศไทย แต่ก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันคิดที่จะพัฒนาคิดที่จะ ช่วยรักษาไว้มันก็ เหมือนเดิมนะครับ ส่วนคน ที่คิดจะ ขายสิทธิ์ขายเสียงก็อย่าไปทำนะครับ เพราะว่าเงินไม่กี่บาท มาได้ไปแล้วเราก็ เสียศักดิ์ศรีเปล่าๆนะครับ แล้วได้คนไม่ดีเข้าไปในสภาด้วยนะครับ คนดีไม่มีชื่อเสียงนะครับ โอเค อาทิตย์ที่แล้ว ก็ ไม่ได้ทำนะครับ พอดีติดภารกิจ ยุ่งๆนิดนึงพา ครอบครัวไปที่กรุงเทพก็ปกติจะอยู่ที่กรุงเทพด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่สุโขทัยนี่ ก็ประมาณ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อย่างนี้ครับ พอดีชีวิตเป็นชีพจรรองเท้าแบบนี้มา10 กว่าปีละนะครับ พอดีมีธุรกิจทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ก่อนจะมาเข้าเรื่องของเราวันนี้ที่คุยซะเยอะนะครับ ว่ามีอะไรดีมาให้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ ผู้ติดตามยังหลักร้อยอยู่เลยนะครับ แล้วก็ แต่ก็ทำให้ชมนะครับ เพราะว่ามี FC ที่อยากชม แล้วก็ติดตามผลงานเนี่ย ก็ชื่นใจนะครับ รายการผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไร เพราะว่าทำไม่เป็นนะครับ ก็มีแค่ มานั่งคุยกัน วันนี้มีของดีมาให้ดู2ชิ้นนะครับ เป็นอะไรเอ่ย นี่ ชิ้นแรกเลย ดูจากข้างนอกก็คงไม่รู้เป็นอะไรเลย <laughs> เป็นเขาทำเป็นกระบอกไม้เป็นด้าม อันนี้ด้ามแป๊บนะเหล็กแป๊บ เหล็กแป๊บแต่มันมีของดีดูนี่ มีเป็นคอลูกแก้วอยู่ต้องมีอะไรละ ถ้าเห็นอย่างนี้ก็น่าจะเป็นหอกละเนี่ยขนาดฝักเขายังทำมา ค่อนข้างดีนะสะพายได้ด้วย นี่คงใช้ไปไหนมาไหนได้แล้วเนี่ยครับ มันสะพายใช้งานได้จริงเลย แล้วก็ดึงออกมาดูซิเป็นอะไร นี่ เล็กเรียวเสียวพุง สวยมาก บางคนดูแป๊บๆดูแวบๆก็คิดว่าเป็นหอกนะครับอันนี้ เดี๋ยวมาดูความยาวก่อน ความยาว16 นิ้วนะครับถึงนี้16 นิ้ว ใบกว้างแค่2 เซนนะครับ ให้ดูชัดๆนี่ ตรงนี้ก็มีตอกลายด้วยนะเนี่ยครับตก มีลายให้เห็นเนี่ย เห็นลางๆถ้าขัดก็จะขึ้นอยู่นะครับเนี่ยลายตรงเนี้ยลายตรงคอ เห็นไหม แสงก็จะคึมๆเห็นพอเห็นนะ มีคอลูกแก้วนะครับ ใบนิดเดียวเองถ้าหัวนิ้วโป้งเอง อันนี้ถือเป็นของหายากนะครับเนี่ย ไม่ใช่หอกนะ เป็นใบทวนหลวงนะครับยุค สักร3ถึงร5แล้วกันพูดกว้างๆหน่อยเพราะว่านี่เราชี้ชัดไม่ได้นะครับก็ยุคประมาณยุค ต้น ยุคกลางๆรัตนะแล้วกันนะครับก็เป็นใบทวนนะครับ หรืออาจจะถึงต้นรัตนะก็ได้นะครับทรงนี้ อันนี้เขาถูกตัดด้ามนะครับเนี่ยด้ามเขาถูกตัดแล้วก็ถูกทำใหม่แต่ว่า เดี๋ยวคงต้องไปบูรณะให้ สมศักดิ์ศรีท่านนะครับจะเป็นทวน เงินทวนทองก็ว่ากันไปนะครับ ทำเสร็จก็คงนู่น3 เมตรกว่าครับยาวมาก อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าด้วยว่าคนเก็บเนี่ยอันนี้ได้มาจากบ้านเดียวกันนะมีของอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ดูไปทีละชิ้น ออกมาจากบ้านเดียวกันนะครับแสดงว่าเนี่ยอาจจะเป็น ของที่เขาเก็บตกทอดกันมานะครับแต่ว่าโดยชาวบ้านอ่ะ เขาก็จะตัดด้ามทิ้งเขาคงไม่ได้เห็นประโยชน์อะไรที่ผมเคยเจอบางทีก็เอาไปทำเป็นราวผ้าก็มีนะทางอีสาน <laughs> ยังมีปลายหอกติดอยู่เลยเอาไปทำราวผ้า อากาศดีหน่อย ครับเนี่ยอันนี้คือเป็นใบทวนนะต่างจากหอกยังไงก็ หอกมันจะ ใบใหญ่ใบกว้างกว่านี้หนักกว่านี้นะครับอันนี้ทวนมันก็จะออกสไตล์เพียวๆเนี่ยปลายแหลมๆนะครับใบเล็กๆและที่ชัดก็คือเนี่ยมีคอลูกแก้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นท้ายที่เขาจะใส่กับด้ามด้ามก็คงประมาณนี้นะครับเพราะว่าทวนเนี่ย ทวนกับหอกต่างกันยังไงก็ หอกเนี่ยเขาเน้นแทงนะครับน้ำหนักจะลงปลายแต่ทวนเนี่ยเขาเน้นสมดุลไว้อาจจะใช้งานบนหลังม้าอย่างนี้ครับ ถ้าจับตรงกลางด้ามเนี่ยถ้าทำประกอบเสร็จแล้วมันจะ เหมือนกับ balance มันก็จะอย่างนี้นะครับหัวไม่ตกก็จะตั้งอย่างนี้แต่ถ้าเป็นหอกเนี่ยจับกลางด้ามหัวมันจะทิ่มเพราะน้ำหนักมันลงปลายนะครับแต่ดูด้วยลักษณะใบก็พอดูได้ก็คือเนี่ยถ้าเป็นใบทวนมันก็จะใบเล็กๆเรียวๆประมาณนี้นะครับแต่พบน้อยมากนะครับทวนเพราะว่า ส่วนมากจะอยู่กับทหารที่ค่อนข้างเป็นทหาร มีฝีมือนิดนึงนะครับซึ่งจะใช้ทวนได้บนหลังม้า ชิ้นแรกก็เป็นทวนนะเป็นทวนยุครัตนะให้ดู คลิปนี้ ไม่ได้คุยเยอะเลยนะครับก็ ให้ดูของกันไปเลย อันนี้ทวนนะครับ ผมก็ไม่รู้นะเป็นทวนเพราะว่าผมขับรถ แล้วน้องคนหาของบอกพี่มีหอกใบยาวเท่านี้เอาไหมราคาเท่านี้ผมก็อ่ะเอามานะครับพอแกะออกมาอ้าวของไม่ตรงสเปค ขายหอกให้เรานี่เนาะแต่ว่าของมาถึงดันเป็นทวนซะอย่างนั้น เขาเรียกของผิดสเปคแต่ก็รับได้นะครับแบบนี้โอเค อันนี้ได้จาก บอกได้นะครับได้จากบ้านที่ แถวเชียงใหม่นะครับ สวยนะ หาชมยากนะครับทวนโบราณเดี๋ยวนี้ก็จะไปบูรณะตาม สายตามแนวทางอีกต่อไปนะครับก็คือบูรณะตามขนบ แต่ว่าจะบูรณะยังไงก็ว่าอีกทีหนึ่งนะครับแต่แหลมมาก จินตนาการถึงคนที่ ฟาดฟันอยู่บนหลังม้านะครับ จูล่งนะครับนึกถึงจูล่งนึกถึงทวน ว่าเขาใช้ยังไงนะครับ ผมว่าตอนสู้รบคนที่ทวนน่ากลัวค่ะกับหอกนะมันไวมากคือมันน่าจะเป็นอาวุธที่มันเบาแล้วมันไว อย่างเงี้ย ทวนแหลมๆแบบเนี้ย แทงเข้าไปนี่แทบจะไม่รู้สึกตัวดึงออกยังไม่รู้เลยว่าโดนทวนแทงให้คนเก่งๆนี่ครับแทงเข้าไปดึงออกรู้ทีก็สิ้นลมหายใจละ นึกเอาแทงคอแทงท้องทะลุหมดอะเกาะเกิดเนี่ยทะลุหมด แล้วมาใช้ฟาดฟันอย่างนี้ได้เหมือนกันนะปลายไม่ใช่ว่าต้องแทงอย่างเดียว โดนคมเข้าไปนี่ก็มันคมทั้งสองด้านเนี่ยโดนคมเข้าไปก็เหมือนดาบปาดเข้าไปเลยนะครับ ชิ้นแรกผ่านไป ชิ้นที่สอง อันนี้อยู่บ้านเดียวกัน ชิ้นที่สองนี่ก็เป็นของค่อนข้าง หายากพอควรนะครับชิ้นที่สองนี่ โอ้ดีนะไม่หลุด ดีนะเอาสันลง <laughs> อันนี้ใบ ดาบหลวงยุค ยุคเดียวกันนะครับยุครัตนะก็ประมาณสัก เอาตีขั้นต่ำก็มี100 ปีขึ้นนะครับกลางรัตนะอาจจะประมาณ150 ปีได้อยู่นะครับ ใบสวยนะอันนี้ขัดไปรอบนึงแล้วตอนแรก โอ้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 รู้สึกท่านจะเฮี้ยนหน้าดู สองรอบแล้วยังไม่ธรรมดา <laughs> เอาแก้วกาแฟหลบก่อน นี่ครับ ใบสวยมากเลยนะครับเนี่ย มาดูความยาวใบ อันนี้ขัดสนิมไม่ดีนะถ่ายรูปไม่ค่อยสวย ความใบยาวนี่ ความยาวใบ22 นิ้วพอดีนะครับสันหนา10 มิล สัน4 นิ้วครึ่ง เป็นสันเรียบนะครับ แต่ว่าหนา ถึงเนี่ยเราไปตีรถปลายใบอันนี้คือ เดี๋ยวเพื่อนบางคนบอกให้จะดูยังไงเป็นดาบ ดาบหลวงยุค กลางรัตนะก็พอหาข้อมูลมาบ้างนะครับจากถามอาจารย์หลายๆคนแล้วก็มันมีคู่มันที่เหมือนเล่มนี้เลยอยู่เล่มหนึ่งนะครับ อยู่ที่อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ คือถ้าเป็นดาบภาคกลางนี่ครับสันมัน จะตรงอย่างนี้นะครับแล้วก็การตีไล่ใบ ปลายใบมันก็จะไม่เหมือนกับ ดาบ ล้านช้างดาบเมืองนะครับ ถือว่าสวยมากเลยครับใบนี้เนี่ยมีร่องเลือดข้างบนด้วยให้ดูเนื้อเหล็กก่อนอันนี้เนี่ยสนิมมันหนาประมาณนี้เลยผมขี้เกียจขัดแล้วเมื่อขัดมาครึ่งวันเมื่อวานนะครับเนี่ยสนิมหนาประมาณนี้ มีร่องเลือดนะ ถ้าดูเผินๆเนี่ย ดาบใบนี้เนี่ยครับ ก็ ถ้าดูแค่ปลายบากทรงดาบนะ ก็เป็นดาบลาว <laughs> เพราะหน้าเนี่ยมันหน้ามันเหมือนลาวเนี่ยหน้าตรงเนี้ยมันเหมือนหน้าดาบลาวเลยนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ตามข้อสันนิษฐานนะ ช่ <coughs> วงต้นรัตนะเนี่ยเรา เสียคนไปให้พม่าเยอะเนาะตอนเราเสียกรุงอ่ะเราก็ไปกวาดต้อนเอา ชาว ลาวเนาะชาวมอญเข้ามาช่วยสร้างบ้านสร้างเมืองเพราะฉะนั้นพวกอาวุธพวกอะไรมันก็เลยถูกสร้าง มาจาก ช่างลาวบ้างช่างมอญบ้างมันเป็นการผสมวัฒนธรรมมานะครับอันนี้อาจจะได้กลิ่นไอของทางลาวมาด้วย เพราะดาบที่เราเจอช่วงยุคต้นรัตนะแม้แต่ดาบหลวงคอบัวนะครับอันนี้คือทุกคนรู้จักแล้วเนี่ย ก็ยังเจอใบลาวเลยนะครับแสดงว่า ใบอาจจะหลากหลายเพราะบางทีเราจะไป ใช้อาจจะไม่มีเชิงช่างเดิมที่อยู่อยุธยาแล้วก็ได้หรือว่ามีหลงเหลือมา หรือมีช่างน้อยมากจนที่ไม่สามารถจะทำเป็นทรงแบบ ของอยุธยาหรือของรัตนะโดยตรง เพราะเราต้องลบแล้วครับก็คือว่าใครมีใบดาบอะไรทำอะไรได้นี่คือวิเคราะห์นะ ก็ทำมาแล้วก็มาใส่ด้ามเอาเป็นทรงหลวงไปนะครับ คือมีอะไรต้องใช้อะต้องหยิบใช้อะ <laughs> พอจะลบอยู่แล้วคุณจะมามองว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะอันนี้เป็นมอญอันนี้เป็น ล้านช้างคุณต้องตามสยามอย่างเดียวไม่ใช่นะครับก็คือเวลาถึงเวลาจะรบคุณก็ต้องพร้อมที่มีอาวุธจะรบนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้อันนี้ถ้าขัดนี่ก็ยังจะสวยกว่านี้นะครับแต่ไม่ขัดมันเมื่อยมือ <laughs> กันก็ประมาณนี้หนาๆนะครับ ให้ดูกันชัดๆก็จะต่างจากกันเมืองกันลาวพอควรนะครับเนี่ย นี่ใบ22 นิ้วพอดีนะครับ ถ้าเข้าชุด3ป้องก็น่าจะสวยมากใบนี้ก็ถือเป็นใบที่สมบูรณ์มากนะครับ ขัดอีกหน่อยก็โคตรงามเลยให้ดูหน่อยอันนี้ของดีคนสนใจมากในเฟซนะครับ ส่วนมากจะเจอแต่งานจมน้ำนะครับงานที่เก็บตามบ้านอย่างเงี้ย หาแทบไม่ได้แล้วนะครับ ที่เป็นดาบหลวง อันนี้คือข้อสันนิษฐานนะครับบางคนบอกไม่หลวงไม่หลวงก็ไม่หลวงไม่เถียงนะครับ <laughs> ก็อันนี้เป็นรายการคุยเนาะคุยมันก็มีผิดมีถูกไม่ใช่รายการฟันธงดาบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางเนาะดูรายการผมนะครับผมยอมรับบางทีคนเรามันพูดเป็นร้อยคำเป็นหมื่นคำหรือว่าสื่อสารเป็นพันๆเรื่องมันก็มีผิดพลาดบ้างนะครับมันไม่มีใครถูกทุกเรื่องบางทีผมดูดาบแต่ผมยังดูผิดได้เลยบางทีมันดูไม่ละเอียด ก็ต้องเอาไปพิจารณาด้วยตัวเองนะครับ ก็ประมาณนี้ทีนี้ตัวนี้เนี่ยก็สันนิษฐานได้ว่า ตอนแรกผมคิดให้ดาบมันใบดาบมันจะเป็นดาบทำเก่าไหม เพราะเราไม่เห็นเนาะเพราะแรกบอกมีใบดาบด้วยแล้วก็ส่งมาเดี๋ยวมีรอยทบสวยๆที่ตรงนี้ ขนาดขัดไปรอยทบขึ้น อันนี้เป็นข้อชี้ชัดว่าไม่ใช่ลาวนะครับเนี่ยเห็นรอยทบที่วิ่งอยู่ไหม รอยทบเหล็กเนี่ยครับ เพราะลาวไม่ใช่รอยทบแบบนี้นะครับตอนแรกมันขึ้นเต็มใบเป็นการตีทบแบบภาคกลางนะครับเนี่ย ให้เห็นอยู่เนาะรอยทบเนี่ยตรงนี้ อันนี้คือขึ้นเองนะไม่ได้ทิ้งสนิมเลยนะเนี่ยครับ มา กลับไปที่เดิมเมื่อกี้ที่บอกว่า มันไม่ใช่ดาบทำเก่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าของแบบนี้เนี่ย ดูเผินๆเนี่ยมัน ไม่ใช่ทรงนิยม ไม่ใช่ทรงนิยมพูดผิดมันไม่ใช่ทรงที่ มีในตลาดเยอะเขาก็ไม่เห็นจะต้องทำเก่าขึ้นมาเลยนะครับ และสองเนี่ย ของมันออกมาจากบ้านมันไม่ได้ออกมาจากพ่อค้านะครับอันนี้ผมวิดีโอคอลดูใบดาบอยู่ ออกมาจากบ้านมันก็เลยรู้ว่าอ่ะทางนั้นมันก็ไม่น่าใช่ทำเก่าละ แล้วสามเนี่ยมันเป็นของที่เขาสืบทอดกันมา คู่กันมาอยู่ทั้ง ใบทวนแล้วก็ใบดาบอันนี้เขาอยู่คู่กันมานานละนะครับ ใบดาบอันนี้เขาก็เอาไปใช้งานนะ โชคดีมากที่ เจ้าของเดิมเขายังเห็นคุณค่าเขาไม่ตัดนะครับคือบางคนเนี่ยตัดแค่ตรงนี้แล้วก็เอาไปทำมีดอันนี้เขาไปทำมีดนะใส่ด้ามมีดเป็นธรรมดาเนี่ยดายหญ้าดายอะไรเลย แต่ยังโชคดีเพราะบางคนเนี่ย เห็นมันยาวเกินตัดเอาแค่ตรงปลายนี้แล้วก็เอาแค่ปลายไปใช้หลายเล่มมาก เป็นการทำลายแบบวัตถุโบราณที่ น่าเสียใจมากหมดคุณค่านะครับ แต่เนี้ยยังดีว่าเขาใส่แค่ปลอกไม้แต่ถอดออกไปแล้วนะครับแล้วก็เอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับแต่ใบดาบไม่มีสึกไม่มีอะไรเลยหมายถึงว่า ดาบทำมาดีครับไม่มีแตกไม่มีอะไรนะครับ ก็ภาพรวมๆถือว่าสมบูรณ์แต่ดาบเก่าขนาดนี้บางคนไปดูตำหนิเฮ้ยตรงนั้นมีใบบิ่นนิดนึงตรงนี้ใบร้าว คือมันเป็นสภาพใบขนาดนี้ก็บุญโขแล้วครับคุณของเก่าคุณจะไม่ให้มีตำหนิเลยมันเป็นไปไม่ได้คุณก็ไปเล่นดาบใหม่ใช่ไหมเพราะบางคนซื้อดาบไปเฮ้ยมาติตรงนู้น บิ่นตรงนี้ร้าวแบบมันไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่าเราต้องเล่นเป็นของเก่าถ้าจะเอาแบบไม่มีตำหนิเลยนี่มันต้องเป็นดาบใหม่อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าตำหนิที่มันทำให้เสียหายจริงๆแบบ ใบดุ้งใบหักใบงออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สมควรบอกลูกค้านะครับแต่ว่าบางทีเราก็ต้องว่า ดาบทุกเล่มเนี้ยทั้งเล่มเนี่ยมีสนิมขุมบ้างมีรอยบิ่นบ้างอะไรบ้างคือเขาเป็นของเก่าอะครับ คือมันสวยในของเก่าเนาะ อย่าให้มันแบบเป็นประเด็นแบบมาทะเลาะกันมาแบบบางคนชอบ สมบูรณ์แบบทุกจุดอะไรเงี้ยครับมันเป็นไปไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าเป็นของเก่านะ เขามีความสวยงามในตัวเองเนาะเนี่ยขนาดสนิมนี่ยังสวยมากเลยค่ะออกมาแบบโคตรสวย พูดยาวไปหน่อย EP นี้ <laughs> ตอนแรกว่าจะทำสั้นๆสัก10 นาทีไว้วันนี้คุยเพลินไป17 นาทีละ ก็ประมาณนี้นะครับ EP นี้ก็จบด้วยนี่ ใบหอกกับ ใบดาบหลวงนะครับยุครัตนะ ก็เป็น100 ปีนะครับ นี่ก็เดี๋ยวคู่นี้ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวบูรณะเนาะบูรณะให้มันอยู่คู่กันไปนะครับ ให้สมบูรณ์ คือของพวกนี้มันไม่มีใครที่ใส่ใจบูรณะแล้วเก็บไว้มันจะอยู่ตามบ้านคนซะส่วนมากนะครับก็คนที่พอมีกำลังเขาก็เก็บไว้บูรณะไว้ให้ลูกหลานภายในอนาคตข้างหน้าเปลี่ยนถ่ายมือหรือยังไงมันก็ยังเป็นของที่หาชมได้ในประเทศไทยนะครับสมบัติผัดกันชมนะครับ โอเคก็ EP นี้ก็ จบประมาณเท่านี้นะครับ ให้ดูทีละอย่างทีละชิ้นอีกรอบหนึ่งนะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ รู้จักกันในนาม เอโขไทยนะครับผมก็มี เพจ Facebook ด้วยตามหน้าปกที่เขียนไว้นะครับมีอะไรก็ทักมาคุยในเพจได้ชื่อเพจเพื่อนรักดาบนะครับแล้วก็เป็นแอดมินอยู่ในกลุ่ม โบราณศาสตราวุธแล้วก็ตลาดศาสตราวุธนะครับจะเข้ามาคุยในกลุ่มเข้ามา ซื้อขายแลกเปลี่ยนในกลุ่มก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ให้ดูช้าๆนะครับ โอเคก็ฝาก ทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำให้ชมเรื่อยๆ โอเคสวัสดีครับ